สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้า เห็ดไคครับ ตั้งเข้ามาหาหน่อไม้ แต่ว่ามาเจออย่างนี้ก็เก็บแล้วครับ ออกสองดอกเลย นี่ครับ เห็ดไค แก่แล้วครับ เริ่มออกมันออกเมื่อวานนี้นี่ ออกเมื่อวาน ตรงนั้นมีครับ เพิ่งออกใหม่ๆ เอาวางไว้ก่อน รวมกันไว้ก่อนเนาะ เห็ดไคนี่ดอกนึง เห็นไหมครับ เท่าแล้วออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ นี่ บานแล้ว บานแล้วนะครับ เห็ดไค เห็นไหมครับ หอมครับ สองดอกสามดอก นี่ แค่อุ่มเดียวครับ มาหาหน่อไม้ ก็เลยเจอก็เก็บไปด้วย น้อยๆกำลังออกเต็มเลย นี่ เห็นไหมครับ ดอกน้อยๆ เจอแล้วครับ เห็ดไคอีกสองดอก สวยๆเลย ออกเมื่อวานแล้วครับนี่ เห็ดไคอันนี้ออกเมื่อวานแล้วนี่ แมงกินแล้วนี่ หอมครับ หนึ่งดอกครับ ดอกที่สองครับ นี่แมงกินแล้วนี่เริ่มเน่าแล้วเห็นไหมครับ แมงกินแล้ว ไม่มีคนเข้ามานี่ เห็นไหมครับ ดอกใหญ่ๆงั้นเลย เห็ดไคนู่นอีกดอกหนึ่งดอกออก บานๆจุ่มๆน้อยๆเลย นะครับ จุ่มๆน้อยๆเลยกำลังออกนี่ เห็นไหมครับ จุ่มๆน้อยๆเลยกำลังออก เห็ดกำลังออกเยอะเลยครับ อืม เห็ดไคเห็ดไค เห็ดไคนะครับสองดอกกำลังจุ่มปุ่มจุปุ๊จุปุ๊เลย กำลังเพิ่งเกิดอยู่ เพิ่งเกิดเลย นี่ เห็นไหมครับ เห็ดไข่ สองดอก สวยๆเลยน้อย เห็ดไข่นะครับ หอมมาก อืม ไข่ครับอีกดอกหนึ่ง กำลังตุมๆ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกครับกำลังตุมๆเยอะเลย นี่ครับ เห็ดไข่ กำลังตุมๆกำลังออกเต็มเลยครับ เห็ดไข่เหลืองครับหนึ่งดอก ไข่เหลือง เห็ดไข่เหลืองน้อย เห็ดไข่เหลืองออกหนึ่งดอกครับ สวยๆเลย ป่าเห็ดไข่ มีแต่เห็ดไข่ครับ